นางเอกหนังหลูลูปูนะครับโดนบังคับดื่มเลอซูปูจาก หนึ่งร้อยสอง คนถึงกับไปไม่เป็นมาโอะฮามาสกินะครับนางเอกหนังหลูลูปูแดนประดิบชื่อดัง เธอเล่าว่าระหว่างถ่ายทำเนี่ยนักแสดงชายแต่ละคนใช้เวลาราว ห้า ชั่วโมง ทยอยปล่อยเลอสปูลงในอ่าง ซึ่งรวมถึงบางส่วนที่ทิ้งไว้นานเนี่ยจนเกิดการเปลี่ยนกลิ่นและรสชาติ แต่มันเป็นกลิ่นที่ลืมไม่ลงและเต็มไปด้วยความทรมาน ซึ่งพิธีกรเนี่ยถามว่าการถ่ายหนังลูลูปูเนี่ยไม่ได้แกล้งให้ดื่มอย่างอื่นแทนเหรอครับ เธอตอบว่าถ้าแกล้งก็คงดีสิ พร้อมยืนยันว่าฉากนั้นเนี่ยถ่ายแบบ one take ไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้น และมีบันทึกภาพการกระทำจริงทั้งหมด เธอดื่มไปได้ครึ่งหนึ่งก็อาเจียนออกมา แต่ถูกผู้กำกับตำหนิว่าทุกคนลำบากกว่าจะทำออกมาได้ เธอจะอาเจียนออกมาได้ยังไง เธอจึงฝืนดื่มจนหมดนะครับ เธอทนกับวงการนี้ไม่ไหวนะครับ ต้องเคยถูกมัดกับต้นไม้ขณะแผ่นดินไหวตอนถ่ายทำแล้วก็เคยโดนบังคับดื่มน้ำวันละเป็น สิบ ลิตร เพื่อฉากน้ำพุเพียงฉากเดียว สุดท้ายเธอก็ประกาศลาออกจากวงการนี้นะครับ แต่ที่สำคัญวงการนี้เข้าแล้วออกไม่ได้นะครับ สุโคยพ่อบ้านสายลุยต้องพกนะครับ สามารถเข้าไปตามที่ tntr ได้เลยนะครับ